เราอาจคุ้นเคยกับทฤษฎีแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวหรือ Plate tectonics ซึ่งเป็นแนวคิดที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นทฤษฎีแห่งทุกสิ่ง หรือว่า Theory of Everything ของธรณีวิทยา เพราะสามารถอธิบายการเกิดของเทือกเขา แผ่นดินไหว ภูเขาไฟ และการเคลื่อนที่ของทวีปได้ ถึงกระนั้นก็ยังมีคำถามสำคัญที่รอคำตอบอยู่ ยินดีต้อนรับสู่ Global Trends Unpacked รายการที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวสำคัญที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของเรา ผม Chol Bunnag และวันนี้เราจะมาพูดถึงความก้าวหน้าครั้งสำคัญในวงการธรณีวิทยาที่อาจเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ คำถามสำคัญประการหนึ่งในวงการธรณีวิทยาก็คือ ที่ราบสูงขนาดใหญ่ที่อยู่ห่างไกลจากรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกเกิดขึ้นได้อย่างไร นี่คือจุดที่งานวิจัยของดร.ทอม เกอร์นอน และทีมจากมหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตันเข้ามามีบทบาท โดยเขาได้เปิดเผยมุมมองใหม่ที่น่าสนใจในที่ประชุม American Association for the Advancement of Science ที่บอสตัน ซึ่งเสนอว่าการแยกตัวของแผ่นเปลือกโลก อาจเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดที่ราบสูง และยังอาจเกี่ยวข้องกับการสูญพันธุ์ครั้งย่อยในมหาสมุทรโบราณอีกด้วย แล้วอะไรที่เกิดขึ้นใต้พื้นโลกของเรากันแน่ จากงานวิจัยของดร.เกอร์นอน เมื่อแผ่นทวีปแยกออกจากกัน มันจะก่อให้เกิดคลื่นของหินหลอมเหลวที่เคลื่อนที่ช้าๆผ่านชั้นแมนเทิลของโลก คลื่นเหล่านี้เดินทางอย่างช้าเหลือเชื่อเพียงแค่ 15-20 กิโลเมตรต่อ 1 ล้านปี แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นมหาศาล เมื่อคลื่นเหล่านั้นเคลื่อนผ่านใต้เปลือกโลก มันจะกัดเซาะชั้นล่างของเปลือกโลกออกไป ทำให้มวลหินที่อยู่ด้านบนเบาขึ้น คล้ายกับบอลลูนที่ถูกปลดน้ำหนักออก ส่งผลให้เกิดที่ราบสูงและหน้าผาขนาดใหญ่ และนี่คือจุดที่เรื่องราวน่าสนใจยิ่งขึ้น การยกตัวของที่ราบสูงทำให้เกิดการกัดเซาะของดินหินมากขึ้น เมื่อชั้นหินสึกกร่อน สารอาหารอย่างฟอสฟอรัสก็จะถูกชักล้างลงมหาสมุทร ในตอนแรกนี่อาจดูเหมือนเป็นเรื่องดี เพราะสารอาหารที่เพิ่มขึ้นทำให้สิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ปัญหาคือเมื่อสาหร่ายและแพลงก์ตอนที่เจริญเติบโตมากผิดปกติเหล่านี้ตายลง การย่อยสลายของพวกมันจะดึงออกซิเจนออกจากน้ำในมหาสมุทร กระบวนการนี้สามารถสร้างเขตมรณะหรือว่า Dead Zone หรือบริเวณที่ขาดออกซิเจน ซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งย่อยในยุคจูราสสิกและครีเทเชียส ดร.เกอร์นอนเชื่อว่ารูปแบบของการสูญพันธุ์เหล่านี้สามารถอธิบายด้วยการเกิดของที่ราบสูง และการเปลี่ยนแปลงของมหาสมุทรที่ตามมา แล้วสิ่งนี้ส่งผลต่อโลกของเราวันนี้อย่างไร ประการแรกมันช่วยยืนยันว่าทฤษฎีแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวเป็นกรอบแนวคิดหลักที่สามารถอธิบายทุกสิ่งเกี่ยวกับธรณีวิทยาได้อย่างแท้จริง มันยังแสดงให้เห็นว่ากระบวนการทางธรณีวิทยาและชีววิทยามีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง แม้แต่การเคลื่อนของหินหลอมเหลวใต้แผ่นดิน ก็สามารถส่งผลต่อวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรได้ แต่นอกจากนี้ยังมีมุมมองสมัยใหม่ที่เราควรพิจารณา การทำความเข้าใจกระบวนการเหล่านี้อาจช่วยให้เราคาดการณ์ผลกระทบระยะยาวจากการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาในปัจจุบันได้ หากแผ่นเปลือกโลกที่กำลังเคลื่อนที่ในวันนี้สามารถกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศมหาสมุทรในอนาคตได้ เราควรเริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้น ทฤษฎีแห่งทุกสิ่งของธรณีวิทยายังคงได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นแนวคิดที่แข็งแกร่งและสามารถอธิบายปรากฏการณ์บนโลกนี้ได้อย่างครอบคลุม หากคุณสนใจเรื่องราวของวิทยาศาสตร์และการเปลี่ยนแปลงของโลก อย่าลืมกดติดตาม Global Trends Unpacked และมาร่วมเดินทางไปกับเราในตอนต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Global Trends Unpacked ในตอนนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ